คุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ครูนครถนอมทรัพย์ภาวนาจบาไพร กังวานไพรลูกเพชรนะครับ ปรบมือต้อนรับ นักร้องศิลปินอาวุโส เจ้าของเสียงเพลงกุหลาบเวียงพิง วงจันทร์ไพโรจน์ครับ
ค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ปีนี้ 91 ย่าง 91 แล้ว ค่ะขอยืนเกาะเก้าอี้หน่อยค่ะ นะคะ ฟังเพลงกุหลาบเวียงพิงแล้วกันนะคะ ค่ะ เพลงนี้วงจันทร์ได้เขียนไว้3ท่อนค่ะเข้าห้องบันทึกแผ่นเสียง ก็ทางห้องอัดบันทึกแผ่นเสียงบอกว่าสั้นไป คุณสุรพลสมบัติเจริญก็เลยเติมท่อนสุดท้ายให้ค่ะเป็น4ท่อนด้วยกันค่ะ กุหลาบเวียงพิงค่ะ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้ก็มีเจ้าของเธอมาแลกเพียงอ้อมบ่มีคันจองเป็นเจ้าของครองใจเด็ดดวง ส่งกลิ่นลมหวนยั่วยวนหัวใจไปตามสายลมก้องทั่วแคว้นแดนไกลหมายชมสมเป็นกุหลาบเวียงเมือง ค่ะ นั่งเลย กุหลาบเมืองไหนทั่วทิศแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือ บ่ได้แต่งเติมเสริมส่งไว้ดวงให้ใครลงเชื่อปากก็แดงแป้งก็ได้เจือ คิ้วก็ได้เกลือยั่วดินสอ กุหลาบเวียงพิงดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาลมเล้าเอาไปพอดอ ด้วยสาวชาวพิงกลัวบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเสียนั้นกลัวคำป้อยอกลัวน้ำตาหล่อรินสวง หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเจ้าหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นไปเอาเปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วงหากลง คงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบัวบาน ขอบคุณค่ะ จริงๆอยากจะร้องให้ฟังสัก10เพลงเลยนะเพราะว่าเพลงทั้งหมดที่บันทึกเป็นเสียงด้วยกัน ก็ 2,000 กว่าเพลง นะคะที่บันทึกเป็นเสียงไว้นะคะตั้งแต่เพลงครูบุญช่วยกมลวาทินครูเวศสุนทรจามร ครูท่านที่เขียนเพลงไว้ครูพยมมุกดาเพลงของท่านแต่ละท่านที่มีการบันทึกเป็นเสียงไว้รวมแล้วมันเป็นพันเพลงวันนี้ไม่รู้จะเลือกเพลงอะไรมาร้องก็ฟังกุหลาบเวียงพิงไปก่อนเพราะว่านักร้องยังอยู่เยอะเลยค่ะที่จะร้องเพลงเพราะๆให้ท่านฟังนะคะ
ครับแม่ครับ
วงใจคงให้ความสุขกับท่านเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ปรบมือให้คุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ครับขอบคุณมาก ครับ ครับเชิญครับ ครับผมเดี๋ยวปีหน้าคุณแม่มาร้องเต็มๆเลยนะครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมครับ ครับศิลปินแห่งชาติท่านต่อไปนะครับเป็น